สวัสดีค่ะพ้อกับสาวอีสานบ่ว่าเงินตา <laughs> พ้อกันแล้วค่ะมื้อนี้สาวอีสานสิพามาเฮ็ดเมนูแทนต้มปลาค่ะพี่น้องต้มปลานิลนะคะต้มปลานิลก่อนอื่นเราก็ตั้งหม้อให้เดือดค่ะพี่น้องตั้งหม้อให้เดือดนะคะแล้วสาวอีสานนะคะใส่คะนอลงไปนะคะก้อนหนึ่งนะคะเพิ่มความนัวความแซ่บค่ะพี่น้องนี่นะคะต้มหม้อต้มหม้อ <laughs> ต้มน้ำให้เดือดนะคะพอเดือดแล้วเราก็ใส่ข่าใส่ข่าใส่ตะไคร้ค่ะพี่น้องอืมใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะมาแซ่บนำสาวอีสานเด้อค่ะมื้อนี้ขึ้นตาแรงคักบ่ค่ะพี่น้องตกใจบ่ว่าหั้น <laughs> นี่นะคะพอหม้อเดือดเราก็ใส่ใบมะกรูดนะคะบักเขือเทศค่ะอืมเพิ่มสีสันด้วยบักพริกนะคะด้วยพริกสดนั่นล่ะรอหม้อให้เดือดนะคะรอหม้อเดือดรอน้ำเดือดใส่มะขามเปียกนะคะลงไปบางคนนั่งกินข้าวอยู่ก็สิตกใจแล้วขึ้นตาค่ะ <laughs> นะคะพอเดือดแล้วเราก็ใส่ปลานะคะอ่าใส่ปลาลงไปเลยค่ะบ่ต้องคนนะคะเอาลงแล้วก็รอให้ปลาสุกนะคะนี่ค่ะพอเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่ต้นหอมลงไปนะคะถ้ามันบ่นัวก็ใส่น้ำปลาเพิ่มนะคะพี่น้องอันนี้สาวอีสานใส่คะนอลงไปแล้วมันก็สิแบบพอดีนะคะสาวอีสานก็เติมน้ำปลาอีกนิดนึงค่ะแค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะเมนูต้มปลาง่ายๆนะคะลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe Subscribe สาวอีสานเด้อค่ะมื้อนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ